เหล้าเถื่อน
อยู่ดีมันก็พรุบขึ้นมาเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ล่าสุดก็คือมีคนที่ไม่สบายหรือว่าป่วยหรือว่าแบบโดนผลแบบจากไอ้เหล้าเถื่อนเนี่ยสามสิบกว่าคนแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตไปเป็น
เป็นเพิ่มเป็นสาม
สามคนละ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้เขาจับตัวได้แล้ว มีสองพี่น้องนะคะ
อืม
คือเมื่อเช้าที่ไปฟังข่าวอยู่ชื่อเอ็ดกับอาร์ต ตอนแรกเลยเขาบอกว่าไม่ใช่ เขาใช้เอทานอล ปรากฏว่าตอนนี้ล่าสุดคือสารภาพแล้วว่าเป็นเมทานอล แล้วก็เมทานอลเองจริงๆมันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่กินไม่ได้นั่นแหละ แต่จริงๆอ่ะเขาเขาก็ให้ความรู้อันหนึ่งนะคะว่าการทำเหล้าหรือการทำดีกรีเหล้าต่างๆนานาเนี่ยคือเอทานอลเท่านั้นที่จะกินได้
ครับ
แต่บางอันมันก็มีเมทานอลเจือมาบ้างเหมือนกัน แต่ปริมาณมันต้องน้อยมากน้องอั๋นคือ
อืมอืม
พันในล้านอ่ะ
โอ้ก็คืออืมอืมอืม
หนึ่งพันในล้านแต่ปรากฏว่าผู้ที่ตอนนี้เกิดอาการป่วยอยู่ในเลือดเมทานอลคือแสนนะ
อ๋อเหรอ
หนึ่งแสนนะคะ
โอ้ก็คือก็คือเยอะอ่ะก็คือเยอะอืม
พี พีเอ็ม ใช่ค่ะก็คือเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้สำหรับผู้ที่กำลังแบบว่ากำลังรักษาแล้วก็พยายามพยายามที่จะต้องยื้อชีวิตกันอยู่เนี่ย มีหลายคนมากที่เริ่มมองเป็นฟุ้งๆเป็นสีขาวๆแล้วอะคือมันมีส่วนในการที่ทำให้ตาบอดได้ด้วยอะ
อืม ครับ
คือแบบโอ้
นะมันอันตรายมากนะครับแล้วก็ผมผมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะมีปัญหาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบก็นี่ไงเห็นไหมแล้วก็บอกจะมาขอเป็นแบบว่าสุราเสรีหรืออะไรกันต่างๆผมว่าคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ค่ะ คนละเรื่องเลยค่ะ
นี่คือคนละเรื่องเลย
ค่ะ
นะครับยิ่งถ้าหากว่าทำเสรีแล้วเราสามารถทั้งหมดมันอยู่ที่เราควบคุมมันได้ไหมต่างหาก
ใช่ค่ะคือตอนนี้เราเรารู้แต่แค่ว่าในบริเวณที่แบบอ่าแถวคลองสามวา
อืม
แถวมีนบุรี แต่ตอนนี้นะคะ เขากำลังบอกให้กับหลายๆคนที่ดื่มยาดอง ถ้าเกิดมีอาการเวียนศีรษะไม่มีแรงปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน ตามองไม่เห็นหรือว่าตาพร่าๆ คือบางคนเนี่ยพอตาพร่าปั๊บ อ๋อเมาไงเมากำลังจะเมาไม่ใช่นะคะ บางทีตาพร่ามาจากเนี้ยค่ะ ตัวเมทานอลด้วย
อืม คือทำยังไงเราถึงจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนอย่างเราไปเกาหลีเราไปญี่ปุ่นนะพี่อ้อย
ค่ะ
เขามีของท้องถิ่นของพื้นที่
ใช่ๆ
แต่เรารู้ว่ามันมีมาตรฐานเข้าใจไหม
อืมคือวางใจได้
อ่า ใช่ผมว่าจริงๆยาดองก็เป็นเสน่ห์นะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ทำยังไงเราถึงจะรู้สึกว่ายาดองเป็นมีมาตรฐาน
คือคืออ่ะอ่ะด้วยความแฟร์พี่อ้อยว่ามันก็มีข่าวเหมือนกันที่เกาหลีมีบางส่วนเรื่องของกิมจิ ก็มีกิมจิที่เขากินไปแล้วก็หนึ่งมันมีเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษอ่ามีหมดอืม
หรือว่ามีมีสารที่ปนเปื้อนอยู่ แต่เพียงแต่แค่ว่าอย่างน้อยมันต้องมีมาตรฐาน คือยาดองเนี่ยบางคนบอกโอ้ก็เนี่ยเห็นว่าไปดื่มเองคือจริงๆยาดองมันเป็นมาตรฐานมามาตลอดแล้วนะคะ มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยซ้ำนะคะ
อืม
เพียงแต่แค่ว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้ เราจะพยายามลดต้นทุนโดยการทำแบบนี้และทำลายชีวิตของคนอื่นไม่ได้นะคะ
ครับผมอืม
Green Morning Show.